เฮ้ย ไอ้เหี้ยกู เมื่อวานกูเบิกปืนมา
เบิกปืน
เมื่อวานกูเบิกปืนมาแล้วกูจำได้ว่าไอ้ปืนสามกูอ่ะมัน
ปืนสาม
ปืนสามกูมันกระสุนมันไม่ได้เต็มเว้ย
อ่า เพราะคุณน้าจำกระสุนได้ไหม
จำไม่ได้ว่ะเอาเอาคืนมันไปสักสามสิบแม็กก็ได้
คืนไปสามสิบได้ครับ
เออ
ไปไหม
คุณมีมีมีใครหาชื่อปะ รู้ดี
หาอยู่หาอยู่หาอยู่
ที่แต่มึงทำอะไร
พี่ชุบหนูหน่อยนะครับหนูจะสนุก
เดี๋ยว
มึง add whitelist เหรอ
ใช่ครับพี่
นาจาที่เคยอยู่
ซาเวีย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 
ซาเวียโดนเรียกเหรอ
ไปไปซาเวีย
เราซาเวีย
คุณน้าทศเอ้ไม่ใช่ทศกัณฐ์ เอ้ Twilight เริ่มเข้ามาในเมืองแล้วนะคะแต่เดี๋ยว
Twilight ที่เป็นรายการทีวี
ไม่ใช่
อันนั้นอันนั้นอะไรวะแม่
แวมไพร์
แวมไพร์ที่นี่ใช่ป่ะ
เออไปเลยเดี๋ยวเบิร์กัน
แวมไพร์ที่ชอบล่องน้ำ
ไปกันไปกันไปกัน
เฮ้
นั่นแวมไพร์
อ๋อ
งงอีสัตว์งง งงเลย
แวมไพร์แวมไพร์ที่ชอบอยู่กับเจ๊กายใช่ไหมคะ
นั่นแวมแวม
นั่นแวมแวม
เดียรีครับ ผมมองว่ามันไม่ได้เคมหรอกครับแต่เพียงแต่ว่าแบบมันคือสังคมเนี่ย คือสังคมสตรีมเมอร์เนาะมันเป็นแบบเกี่ยวกับพวกติ่งเนี่ยแหละคือใครติ่งเยอะกว่าก็แดกไปแค่นั้นเอง สงสารมันเหมือนกัน คือความจริงอ่ะผมอ่ะตัวผมเองอ่ะผมแบบ คุยกับน้องมันนะคุยกับน้องมันแต่ผมก็รู้เรื่องเยอะเยอะพอสมควรเลยแหละ เออ รู้เรื่องเยอะพอสมควรผมก็เลยแบบสงสารน้องมันไงเออเรื่องบางเรื่องมันพูดไม่ได้อะเนาะ อยากจะช่วยมันเหมือนกันนะแต่ว่ามันไม่ใช่เรื่องของเราอะ
ป้าจัดอีก
ลูไปฟิน
ดิธาดาครับสวัสดีข่าวครับ
น้าเดี๋ยวครับน้าเดี๋ยวครับน้าสุด
สวัสดีจอน
โอ้ยพี่อย่าตีผม
มึงเป็นเฮียอะไรเสียงอ่อยทั้งวันทั้งคืนวะ
ไม่สบายพี่ยังไม่หาย
มึงยังไม่หายอีก ขอดาวยี่สิบดวงครับโอพัส ตอนออกมาอธิบายรอบนั้นเรียกว่าเออจริงสงสารจริง
เฉยมาดูอะไรกันเนี่ย
ไม่ใครคำว่าเรียกว่าถามเฉยๆของมึงอ่ะสามคนแล้วใบแดงหมดเลย
จริงๆอ่ะ
ใบแดงเรื่องอะไรบ้างอ่ะ
คำว่าถามเฉยๆแดงหมดเลย
ใบแดงเรื่องอะไรวะ
มันติทั้งนั้นเลยครับ
มันติไอดีซื้อขาย
ไอดีซื้อขายไวริสทั้งนั้นเลยพี่ แต่ว่าวันนี้เมบีมันเรียกทั้งวันแหละ
เฮ้ยล่าสุดมันมีนี่นะมีคน present อ่ะเห็นป่ะที่มัน ปั๊มเงินได้ทุกประเทศอ่ะเห็นป่ะ
ผมมาเหอะ
โผมาด้วย
ไอ้พวกนี้มึงมึงเวลามึงจับได้มึงประจานด้วยดิ
ประจานยังไงพี่
ไอเรื่องที่มึงเพิ่งเอามาสองเอ็มอ่ะ
ไอ้เนี่ยมัน
น้าสวัสดีครับน้า
ผมเรียกไม่มีอะไรเลยเขาไปอยู่กับแฟนเล่นกับแฟนมันมีแค่มีคำถามมาถามเฉยๆอ้าวฮัลโหลสวัสดีครับ
นี่แหละ ไอช็อตคำถามนี่แหละ
เออผมแค่มีคำถามมาถามเฉยคือรู้ว่าอยู่
ตั้งซับต่ออัตโนมัติแล้วทำไมมันไม่ต่อให้ครับงงใจเลย
เครื่องครับตรงนั้น
เอออันนี้ผมก็ไม่แน่ใจ
เออ อันนี้พูดข้างนอกได้ใช่ไหมครับ
ครับ
เออมันมีคอมสองเครื่องครับในห้อง แล้วก็แล้วก็มีที่แคมป์อีกเครื่องหนึ่งครับ
แล้วปกติเราเล่นคอมไหน
เออปกติเล่นที่แคมป์ครับ
อ่ะแล้วทำไม แล้วอ่ะแล้วแล้วตอนนี้เล่นคอมไหน
ตอนนี้เล่นคอมคอนโดครับ
อ่ะแล้วคอมนี้แฟนเล่นได้ไหม
เล่นที่คอนโดครับ
ไม่แล้วคอมเครื่องนี้แฟนเล่นได้ไหมปกติอ่ะ
ใช่ครับเล่นด้วยครับ
เล่นเครื่องเดียวกัน
ใช่ครับ login ออก login เข้า
ไม่เคยเข้าไอดีแฟน
ไม่เคยครับ
แน่ใจ
หมายถึงอีกเครื่องหนึ่งเข้าไอดีแฟนนะครับ
หมายถึงว่าเราเข้าไอดีแฟนไม่เคยใช่ไหม
เอามาเช็คหรือเปล่าหึงหวงหรือเปล่า
น่าจะไม่ไม่เคยนะครับ
ให้เวลาคิด
ผ่อนคลายก่อน
ถ้าจะเข้าก็ ถ้าถ้ามันมีเข้าครับ มันก็น่าจะแบบ ยกคอมกลับมาคอนโด แล้วก็
ไม่ว่าคือเราอ่ะเคยอ่ะคอมเครื่องเนี้ยมันคือคอมอ่ะคอมที่เราเล่นอยู่ตอนนี้ อันนี้คือเราเข้ามาตั้งแต่เที่ยงแล้วยังไม่ได้ออกใช่ไหม ถูกไหม
ใช่ครับ เข้าเข้าเข้ามาตั้งนานแล้ว
คอมเครื่องเนี้ยปกติอ่ะแฟนเราเล่นไหม
เล่นครับเล่น
แล้วแฟนเราเล่นคอมเครื่องไหนบ้าง
สวัสดีบอลครับ
หรือว่า
มันจะมี
เครื่องนี้เครื่องเดียว
มันจะมีเครื่องหนึ่ง แล้วก็เล่นเครื่องนี้อีกเครื่องหนึ่งครับ
อ่าฮะ
คือคอมทั้งหมดมันจะมีสามเครื่องครับ
อ่าฮะ
แล้วก็อ่าเครื่องที่อยู่แคมป์ครับ บางทีก็ยกกลับมาคอนโดด้วยครับ
แต่คือเครื่องนี้คือมีแค่เรากับแฟนเล่นแต่เราไม่เคยเล่นเล่นดีแฟนแน่
อะไรนะ
ๆว่าเครื่องนี้คือเราไม่เคยเล่นไอดีแฟนแน่ๆถูกไหม
ครับ ถ้า ไม่ไม่ไม่ครับ ถ้าถ้าผมผมไม่เคย login ไอดีใครมาเล่นครับ
อ่ะโอเคครับเชิญ
ครับขอบคุณครับ
มาทำไมกันเดี๋ยวก่อนแล้วเรียกว่าถามไปเฉย โอ้
ถาม
ยังมาถามแดงไปสามคนแล้ว
แค่มาถาม
คนนี้ไม่แดง
ครับ ดีนะเวลาไปเล่นบ้าน
แล้วไอ้เหี้ยไอ้เหี้ยหัวเหลืองๆนั่นใครอ่ะ
จูมีแฟนด้วยเหรอ
อ้าว
นู่นเหรอครับ
ไอ้เหี้ยนี่ใครอ่ะ
คุณเรือง
เรืองครับนะมันมันเก็บเห็ดแล้วโดนพึ่งต่อยครับ
ไอ้เรือง
ถามเฉยๆไงสงสัยเฉยๆแบบแค่ถาม
เรืองนะเรียก
วันวันนี้ไอ้เมลบีมันมัน so hot ดีว่ะ
ไอ้เรือง
แจกแดงไปสามใบ so hot จัด
ไอ้เหี้ย
พิมพ์อยู่ตอนนี้มันกำลังพิมพ์อยู่นี่
อาจจะเรียกอีกเหรอ
ใช่ใช่
โอ้ยสัตว์
แรงเยอะ
ตั้งแต่อกหักแม่งก็ทำเหี้ยอะไรแปลกประหลาด
เอครับนะ
ซิกซิกเนี่ยถามเลย
ไปไปเถอะไปวันนี้เราเตรียมตัว
ชื่อต่อไปต้องมี
อาแลบอยู่ standby อยู่ในเมืองแล้วคุณ
standby เรื่อง
นะครับนะ
ว่าไง
คิดถึงนะจังเลยครับ
กูปากไซจูเฮ้ยไอจู
นะ
มึงสนใจจะออกซิกซิกป่ะ
ออกแล้วไปอยู่ไหนครับนะ
ไม่มีที่อยู่หรอกคนอย่างมึงอ่ะ
ใช่ครับนะไม่มีที่อยู่ครับออกไม่มีที่อยู่ครับต่อให้เขาไล่ผมก็ไม่ออกครับนะ
ไม่โอ้โหผมไม่รู้เลยครับไวไลท์นั่นแหละครับ
แตก ภารกิจผม
โอเคไอ้นี่ไอ้เข้าทยอยเข้าเมืองมาแล้วใช่ป่ะ
อะไรนะครับ
ทยอยเข้าเมืองเดี๋ยวมึงเรียกแก๊งใหม่มาด้วยก็ได้นะ
Twilight อะนะ
ใช่แก๊งใหม่มารายให้เขารายงานตัวสักทุ่มหนึ่งอ่ะ
ได้ได้ค่ะทุ่มหนึ่ง
ทุ่มหนึ่งก่อนที่เราสองทุ่มเราจะไป
ได้ค่ะ
เราจะไปเจอกับกูว่าแม่งหนักกว่าตำรวจอ่ะดูจากทรงอ่ะ
อืมหนูว่าหนักกว่าจำนวนคนก็มหาศาลกว่า
จำนวนคนอ่ะมันไม่เกี่ยวเว้ยแต่ว่าเป็นหมอแต่ดันป่วยเนี่ย
หนักกว่าหนักกว่า
ริสุลอะไรครับ
ก็บางทีอะค่ะนะเป็นหมอรักษาแต่คนอื่นก็ลืมรักษาตัวเอง
เขาอาจจะใช่พี่เขารักษาคนอื่นมากเกินไป
แล้วไอ้แรปอยู่ไหน
น่าจะอยู่สอนอค่ะเอ๊ะไม่ก็วัดโซนเดี๋ยวหนู
ไปวัดโซนดีกว่า